พี่น้องทุกท่านนะคะในเช้าวันนี้จะว่า คำอธิษฐานนะคะในทุกๆวันพระเจ้าก็จะทรงฟังแล้วเราก็เห็นการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้านะคะมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะผ่านการอธิษฐานทุกๆเช้าในแต่ละวันนะคะในเช้าวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องนะคะในพระคัมภีร์ข้อเดียวนะคะที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตของเราได้ใน การดำเนินชีวิตไปกับพระเจ้านะคะใน2ทิโมธีบทที่4ข้อ5นะคะกล่าวว่า แต่ท่านจงหนักแน่นมั่นคงจงอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากจงทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐและจงกระทำพันธบริการของท่านให้สำเร็จอธิษฐานด้วยกันนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าทุกข้อทุกตอนที่พระเจ้าได้ทรงโปรดสอนชีวิตของเราทุกคนพระเจ้าเพื่อเราจะเดินไปกับพระเจ้าอย่างมั่นคงและเติบโตและสามารถที่จะนำพระคำของพระเจ้านำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยกับพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนค่ะน้องที่รักคะ ในการเดินกับพระเจ้านะคะก็เรารู้ว่า หนทางก็จะมี ทั้งทางที่เดินราบเรียบใช่ไหมคะทางที่อาจจะยากลำบากบ้างใช่ไหมคะแต่สิ่งหนึ่งคือพระเจ้าก็ปรารถนาให้ลูกของพระองค์ทุกคนนั้นที่จะผ่านได้ในทุกเส้นทางเลยนะคะในพระวจนะคำในตอนนี้นะคะ2ทิโมธีบทที่4ข้อ5นะคะข้าพเจ้าให้หัวข้อเรื่องว่ายืนหยัดรับใช้จนวันตายพี่น้องคะยืนหยัดรับใช้พระเจ้าจนวันตายเอเมนไหมคะเราเชื่อว่าเมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกเรามาเนี่ยพระองค์ก็ปรารถนาให้เราทุกคนได้เดินตามพระเจ้าอย่างมั่นคงจนถึงวันตายนะคะแล้วก่อนที่เราคนจะจากโลกนี้ไปพี่น้องพระองค์ก็มอบหมายภารกิจของพระองค์ใช่ไหมคะคือการประกาศข่าวประเสริฐการสร้างสาวกแล้วก็การเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีให้กับผู้คนที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าได้เห็นชีวิตของพระคริสต์ผ่านชีวิตของเราคนนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราทุกคนก็เป็นตัวแทนของพระองค์นะคะแล้วก็ได้รับการเจิมนะคะแล้วก็เราทุกคนได้ถูกส่งออกไปในการประกาศข่าวประเสริฐนะคะบริบทวจนะคำของพระเจ้าในตอนนี้นะคะอาจารย์เปาโลนะคะท่านถูกจำคุกที่กรุงโรมใช่ไหมคะแล้วก็ เป็นคุกที่ ลำบากมากเป็นคุกใต้ดินด้วยนะคะแล้วก็ท่านก็จำจองอยู่ในคุกเนี่ยเป็นเวลาเกือบ2 ปีนะคะท่านก็มีความทุกข์ยากลำบากแต่เราเห็นว่าในทุกจดหมายฝากของท่านอาจารย์เปาโลนั้นนะคะท่านไม่ได้มีความรู้สึกน้อยใจหรือท่านไม่ได้มีความรู้สึกขมขื่นใจต่อการรับใช้พระเจ้าที่ท่านได้ทุ่มเทในการรับใช้พระเจ้าตลอดชีวิตของท่านเลยแม้ตั้งแต่ท่านพบพระเยซูคริสต์เนี่ยท่านก็ถวายตัวในการรับใช้พระเจ้านะคะพี่น้องอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีเป้าหมายเดียวจริงๆมีชีวิตเดียวเพื่อเป้าหมายเดียวจริงๆนะคะแล้วก็ในช่วงเวลานี้นะคะเหมือนเป็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่ท่านได้เขียนถึงทิโมธีใช่ไหมคะเป็นเหมือนคำอำลาของอาจารย์เปาโลนะคะเป็นจดหมายฝากฉบับสุดท้ายถึงทิโมธีนะคะแล้วก็คริสเตียน ทั้งหลายด้วยนะคะอาจารย์เปาโลท่าน มีความภาคภูมิใจในชีวิตของท่านที่ท่านได้ทุ่มเทนะคะแล้วก็ทั้งชีวิตของท่านเพื่อการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะแล้วท่านก็รู้ตัวว่าอีกไม่นานแล้วนะคะที่ท่านกำลังจะไปรับบำเหน็จรางวัลนะคะที่แผ่นดินสวรรค์นะคะท่านมีความสุขในการรับใช้พระเจ้าแม้ท่านจะลำบากแม้ท่านจะถูกข่มเหงแม้ท่านจะถูกจับจำจองอยู่ในคุกนะคะแต่ทุกเหตุการณ์ในชีวิตของอาจารย์เปาโลนั้นซึ่งเราได้เรียนรู้ในแต่ละบริบทเนี่ย ท่านไม่เคยรู้สึก ทุกข์ใจท่านไม่เคยรู้สึกน้อยใจ ในชีวิตที่ท่านได้รับใช้พระเจ้าท่านกลับมีความสุขมีความภูมิใจในชีวิตของท่านที่พระเจ้าได้ทรงเรียกมาเนี่ยในการรับใช้พระเจ้าอย่างเต็มที่เต็มกำลังที่ท่านมีนะคะอาจารย์เปาโลก็ได้ย้ำเตือนนะคะทิโมธีซึ่งเป็นผู้นำศิษยาภิบาลยังหนุ่มแน่นอยู่เนี่ยให้ประกาศพระวจนะคำของพระเจ้าอย่างขมักเขม้นต่อไปนะคะแล้วก็ พยายามที่จะชักชวนแล้วก็ตักเตือนหนุนใจ นะคะสอนคนทั้งหลายด้วยความอดทนนะคะเพราะว่า ถึงเวลาในช่วงยุคสุดท้ายเนี่ยคนเนี่ยจะไม่อยากฟังคำสอนที่ถูกต้องไม่อยากฟังความจริงนะคะคนจะ อยากฟังอะไรนะนิยายที่หาสาระไม่ได้คนจะชอบบันเทิงมากกว่าความจริงหรือพระวจนะคำของพระเจ้าคนไม่อยากฟังเรื่องราวของพระเจ้าใช่ไหมคะแล้วก็จะหันไปใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานในโลกนี้นะคะเมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะทิโมธีก็ต้องนะคะเมื่อคนมีลักษณะชีวิตแบบนี้นะคะไม่มีใจไม่มีใส่ใจในพระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยนะคะอาจารย์เปาโลท่านก็หนุนใจทิโมธีว่าเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ทิโมธีต้องมีความหนักแน่นมั่นคง นะคะที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปนะคะ ให้หนุนใจว่าอย่าท้อใจนะคะอย่าท้อใจที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปนะคะมีอยู่4ประการนะคะพี่น้องมีอยู่4ประการจากพระคำข้อนี้นะคะว่าให้เรายืนหยัดรับใช้พระเจ้าจนวันตายจากคำหนุนใจถึงทิโมธีนะคะประการที่1บอกว่าต้องมีใจที่หนักแน่นมั่นคงนะคะพี่น้องที่รักวันนี้เรารับใช้พระเจ้าเนี่ยนะคะถ้าจิตใจของเราไม่หนักแน่นมั่นคงพี่น้องเราจะยืนลำบากมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะมีสถานการณ์มันจะมีสิ่งหนึ่งมากระทบกระเทือนจิตใจของเราอยู่เป็นระยะระยะนะคะอาจจะมีเสียงแห่งคำวิพากษ์วิจารณ์อาจจะมีคนที่ไม่ตอบสนองนะคะหรือมีผลกระทบมาทางลบในชีวิตของเราได้ในการรับใช้พระเจ้านะคะ หรือการรับใช้พระเจ้าอาจจะยังไม่เกิดผลอย่างเต็มที่หรือว่าสิ่งที่เราคาดหวังอ๋อเราจะเห็นเป้าหมายเนี้ยมันจะต้องสำเร็จนะคะปีนี้เราจะเห็นกี่คนกี่คนเกิดขึ้นแต่เมื่อถึงเวลานั้นมันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายนะคะหรือแม้หลายคนหันหลังให้นะคะหันหลังกลับไปไม่เดินตามไปด้วยนะคะหลายคนทิ้งพระเจ้าไปพระเจ้าร้อน อาจารย์เปาโลก็หนุนใจทิโมธีว่าให้มีใจหนักแน่นที่มั่นคงพี่น้องครับนะคะข้อคิดในชีวิตของเราในวันนี้การรับใช้พระเจ้านะคะ ถ้าเรามีจิตใจที่หนักแน่นมั่นคงเนี่ยเราจะไม่หวั่นไหวพี่น้องแม้ว่าอาจจะมีความทุกข์ใจเนาะอาจจะมีความเสียใจอยู่บ้างนะคะธรรมดามนุษย์ก็อาจจะมีความรู้สึกเสียใจได้นะคะกับสิ่งเหล่านี้ที่เกิดขึ้นแต่พระเจ้าบอกว่าให้เราหนักแน่นมั่นคงในจิตใจต่อไปแล้วก็ยืนหยัดต่อไปนะคะแล้วก็ทำงานของพระเจ้าต่อไปจนกว่านะคะวันหนึ่งเราจะจากตรงนี้ไปเลยนะคะเราก็จะไม่ทิ้งการงานของพระเจ้าไปแม้การตอบสนองอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคาดหวังนะคะก็ตามนะคะ ประการที่2นะคะต้องอดทนต่อความยากลำบากนะคะการอดทนต่อความยากลำบากเนี่ยนะคะอาจจะเกิดขึ้นในการรับใช้พระเจ้านะคะน้องเราว่า เมื่อเราเองนั้นได้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะคะหรือการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเรานะคะอาจจะมีความยากลำบากบ้างนะคะหรืออาจจะมี ความทุกข์นะคะจาก ภาระการงานต่างๆในชีวิตของเรานะคะหรือการต่อต้านนะคะจากปัญหาต่างๆการข่มเหง นะคะจากความเชื่อหรือข่มเหงให้เรารู้สึก มีเขาเรียกว่ามีปัญหารุมเร้าเข้ามาแบบนี้ค่ะพี่น้องนะคะพระเจ้าจึงหนุนใจผู้เชื่อทุกคนว่าให้เราอดทนต่อความยากลำบากในการที่จะรับใช้พระเจ้าต่อไปนะคะหรืออาจจะมีคนดูถูกเหยียดหยามนะคะเราก็ตามวันนี้นะคะขอให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเรานั้นเราได้ทำสิ่งที่ ดีเลิศแล้วเราได้ทำสิ่งที่ เป็นเรียกว่าเป็นพระคุณของพระเจ้าแล้วใช่ไหมคะที่พระเจ้าให้โอกาสเราพระเจ้าให้เราทุกคนได้มีส่วนเพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะพี่น้องมันจะอยู่แค่ในโลกนี้เท่านั้นใช่ไหมความยากลำบากต่างๆแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเราได้ไปอยู่กับพระองค์แล้วเนี่ยนะคะพี่น้องเราจะมีแต่ ความสุขใช่ไหมคะเราไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอีกแล้วเราไม่ต้องร้องไห้อีกแล้วเราไม่ต้องมีความทุกข์ใจอีกแล้วพี่น้องมันเทียบไม่ได้กับความยากลำบากที่เกิดขึ้นในเวลานี้นะคะพี่น้องที่รักคะให้เราอดทนต่อไปนะคะแม้จะยากลำบากงานรับใช้พระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะพี่น้องนะคะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะแต่ไม่ยากถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าถ้าเรามีกำลังที่มาจากพระเจ้าทำอย่างไรก็คือเราต้องเข้ามาหา ผู้ที่เป็นแหล่งกำลังในชีวิตของเราอย่างแท้จริงนะคะผู้ที่เป็นแหล่งแห่งชีวิตของเราอย่างแท้จริงคือองค์พระผู้เป็นเจ้าวันนี้ถ้าชีวิตของเราใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าดีพี่น้องแม้มีปัญหาอยู่ตรงหน้านะคะน้องเราก็จะมั่นใจในพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราว่าพระองค์จะทรงให้เราผ่านได้อะพระองค์จะทรงนำเราให้ผ่านได้ในปัญหาที่มันอยู่ตรงหน้าในชีวิตของเราได้น้องดังนั้นจิตใจของเราไม่ต้องหวั่นไหวเราไม่ต้องกลัวความยากลำบากนะคะเราจะเดินต่อไปเอเมนไหมคะแม้ว่าจะลำบากแต่เราก็ยินดีที่จะเดินติดตามพระเจ้าต่อไปยินดีที่จะรับใช้พระองค์ต่อไปนะคะเห็นเพื่อเราจะเห็น คนมากมายที่เขายังไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยได้ยินข่าวประเสริฐผ่านชีวิตของเรานะคะความยากลำบากก็อาจจะเป็น อาจจะเป็นเรื่องของ การประกาศข่าวประเสริฐหรือการสำแดงความรักหรือการ เลี้ยงดูนะคะลูกแก่เขาอาจจะยังไม่ตอบสนองอาจจะสร้างความแบบทุกข์ใจให้กับเราได้พี่น้องแต่ขอให้เราที่จะทำงานของพระเจ้าต่อไปรักเขาต่อไปรักคนต่อไปนะคะแม้วันนี้นะคะเราอาจจะยังไม่ ได้ผล หรือว่าได้รับการตอบสนองนะคะอย่างที่เราคาดหวังแต่พระเจ้าก็บอกว่าให้เราอดทนต่อความยากลำบากต่อไปเมนไหมคะเราก็จะเชื่อในพระเจ้าของเราต่อไปนะคะเราก็จะเดินกับพระเจ้าของเราต่อไปประการที่3นะคะเราต้องทำหน้าที่ของผู้ประกาศข่าวประเสริฐนะคะทุ่มเทสุดความสามารถของเราน้องที่รักวันนี้นะคะผู้นำของเราท่านก็มี ภาระใจมากมายนะคะในการที่จะเห็นคนได้รับความรอดท่านก็ตั้งเป้านะคะท่านไม่ได้ตั้งเป้าเพื่อจะเห็นความสำเร็จเพื่อตัวเราเองใช่ไหมคะแต่ว่า 6,000 คนในปีนี้ในองค์กรนะคะพี่น้องที่รักเราอยากเห็นใช่ไหมคะ 6,000 คนที่จะได้รับความรอดพี่น้องมันเป็นความตื่นเต้นมันเป็นความยินดีมันเป็นความสุขที่คนเหล่านั้นเขาได้รับความรอดในชีวิตคริสเตียนของเราเราจะเดินไปกับพระเจ้าเนี่ยเราอย่าหลงประเด็นว่าเราแต่ละวันเราก็ยุ่งยุ่งยุ่งแต่กับการงานของเราใช่ไหมคะแต่ว่าเราลืมเลยเราลืมที่จะทำให้แผนการของพระเจ้าแห่งความรอดนั้นนะคะในชีวิตของเราที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเรามาเนี่ยเพื่อเราจะเป็นตัวแทนของพระองค์ในการประกาศในการนำคนมาได้รับความรอดที่มากขึ้นนะพี่น้องเราช่วยกันเห็นไหมคะผู้นำของเราท่านมีนิมิตอย่างนี้เรารับนิมิตนั้นมาแล้วเราก็ทุกคนก็ช่วยกันพี่น้องนะคะเราทุกคนช่วยกันแล้วก็ร่วมใจกันในการประกาศที่หนึ่งคนนำหนึ่งคนน่ะพี่น้องไม่ยากเลยปีนี้ใช่ไหมคะหนึ่งคนนำหนึ่งคนโอ้อาจารย์ให้นิมิตภาระใจเราพี่น้องไม่ได้ยากเลยแต่มันยากคือเรายังไม่ได้ทำใช่ไหมคะเรายังไม่ได้ที่จะเข้าไปที่จะประกาศนะคะงั้นขอให้เราทุ่มเทนะคะ ในทุกวิถีทางในชีวิตของเราเลยนะคะทุ่มเทชีวิตของเรานะคะแล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐต่อไปนะคะแม้จะยังไม่เห็นคนตอบสนองแม้ยังไม่เห็นคนมาเชื่อนะคะพี่น้องแต่ขอให้เราที่จะประกาศข่าวประเสริฐต่อไปนะคะเพราะที่คือการงานของพระเจ้าการงานที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้กับเราทุกคนคริสเตียนทุกคนเลยนะคะประการที่4สุดท้ายนะคะเราต้องทำงานให้สำเร็จเอเมนไหมคะเราต้องทำการงานของพระเจ้าไม่ว่าจะทำอะไรพี่น้องเราต้องทำให้สำเร็จนะคะวันนี้เราทำอะไรเนี่ยน้องเราก็จะสมมติว่าเรามี งานวางอยู่บนโต๊ะเยอะแยะเลยนะคะเยอะแยะเลยงานเยอะมากเลยลุมเต็มแบบไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลยพี่น้องมันจะงงใช่ไหมคะพี่น้องถ้างานเยอะแล้วก็กองอยู่เต็มโต๊ะงง จัดเวลาไม่ถูกนะเราก็จะเครียดใช่ไหมคะแต่ถ้าเราทำทีละอย่างทำทีละอย่างเอาเรื่องที่สำคัญก่อนเอาเรื่องที่เร่งด่วนก่อนวันนี้อะไรเป็นเรื่องเร่งด่วนในชีวิตของเราพี่น้องที่รักเราต้องทำสิ่งนั้นก่อนไหมคะดังนั้นเนี่ยงานเร่งด่วนในชีวิตของเราก็คือการนำความรอดไปสู่คนใช่ไหมคะแล้วสิ่งอื่นๆล่ะครอบครัวของเรานะการงานอาชีพธุรกิจของเราจะทำอย่างไรพี่น้องสิ่งเหล่านั้นพระเจ้าบอกว่า ให้เราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนใช่ไหมคะแล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเราทำการงานของพระเจ้าก่อนให้เวลากับพระเจ้าก่อนให้เวลาในการอธิษฐานก่อนให้เวลาในการประกาศให้เวลาในการรับใช้พระเจ้าแล้วสิ่งต่างๆพระองค์จะทรงเพิ่มเติมให้กับเราไม่ว่าจะเป็นลูกของเราที่เราห่วงพระองค์ก็จะดูแลใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็น ความเป็นอยู่ของเราพระองค์ก็จะดูแลดังนั้นวันนี้ให้ชีวิตคริสเตียนของเราทุกคนมีความเข้าใจในการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างชัดเจนในนิมิตนั้นในการนำความรักของพระเจ้าไปสู่คนในที่ทำงานของเราพี่น้องจะอยู่ที่ไหนก็ตามนั้นคือพระเจ้าเจิมแล้วก็ตั้งพี่น้องไว้ที่นั่นนะคะไม่ใช่บังเอิญที่พี่น้องจะทำงานในแต่ละที่แต่ละแห่งไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่สิ่งที่พระเจ้าทรงวางพี่น้องไว้นั้นก็คือเพื่อจะเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์นั่นเองนะคะแล้วก็เราจะไม่หยุดนะคะเราจะไม่หยุดรับใช้จนกว่าเราจะตายเอเมนไหมคะพี่น้องนั่นคือสิ่งที่อยากหนุนใจนะคะว่า เมื่อเราได้ รับใช้พระเจ้าเมื่อเราทุกคนได้รับการทรงเรียกแล้วนะคะขอให้เรามีหัวใจในการทำการงานของพระเจ้าต่อไปแม้ว่าจะมีการ ตอบสนองบ้างไม่ตอบสนองบ้างแต่อย่าไปท้อใจนะคะพี่น้องนะคะเหนื่อยก็นั่งพักได้ใช่ไหมคะไปพักผ่อนก็ได้นะคะพระเจ้าไม่ได้ว่าให้เราทำแต่งานอย่างเดียวแล้วก็เหนื่อยแล้วก็จะหมดแรงนะคะพระเจ้าให้เรามีเวลาที่จะพักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมคะนั่นคือสิ่งที่นะคะพระเจ้าหนุนใจนะคะในพระคำในตอนนี้ ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะคะอธิษฐานด้วยกันนะคะพี่น้องขอพระเจ้าเมตตาในวันนี้มีสิ่งใดที่เป็น ความ ทุกข์ในจิตใจของเราหรือการรับใช้อาจจะกำลังรู้สึกเหนื่อยหรือว่ามีปัญหาหรืออาจจะถอดใจต่างๆเหล่านั้นขอให้พี่น้องนะคะอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะคะขอพระเจ้านำเราต่อไปให้กำลังเราต่อไปค่ะข้าแต่พระเจ้า พระบิดาที่รักของข้าพระองค์ทั้งหลาย ลูกขอบคุณที่ความเมตตาของพระเจ้ามีอยู่เต็มล้นในชีวิตของเราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดเมตตาเจิมและอวยพรชีวิตของข้าพงทั้งหลายและพี่น้องทุกคนในองค์กร CVC ขอพระเจ้าเมตตาทรงนำชีวิตของข้าพงทั้งหลายทุกคนต่อไปในการรับใช้พระเจ้าแม้ จะมีความยากลำบากขอให้จิตใจของเราทุกคนจะมั่นคงไม่หวั่นไหวพระองค์เจ้าข้าพระองค์เจ้าในนามพระเยซูคริสต์ขอพระเจ้าทรงเมตตาอวยพรพระเจ้าในทุกสิ่งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนได้ทำไม่ว่าจะเป็นการประกาศข่าวประเสริฐการสร้างสาวกพระเจ้าการดูแลครอบครัวของเราลูกๆของเรานั้นเราขอฝากไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาให้เราทุกคนจะทำหน้าที่ของเราทุกคนให้สำเร็จจนกว่าวันที่เราทุกคนจะจากโลกนี้ไปขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์เสริมแรงกำลังที่สดใหม่ให้กับพี่น้องเสมอในการทำงานแต่ละวันให้มีกำลังวังชามีความสดชื่นไม่ห่อเหี่ยวไม่ท้อใจมีสันติสุขในจิตใจมีสายตามีประกายแห่งความหวังในชีวิตของเราอยู่เสมอพระองค์เจ้าข้าเราขอบพระคุณพระเจ้าขออธิษฐานฝากพี่น้องทุกๆท่านไว้กับพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ ได้พรค่ะ
คง